สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาเงินออนไลน์ผ่าน TrueMoney เลยนะครับ ไม่ต้องโหลดแอปอะไรเพิ่มนะ ผมจะไปดูวิธีกันนะครับ ผมจะกดลงรายการให้ทุกคนดูนะครับว่านี่นะครับ เงินคืนจากโปรโมชั่น Alipay Check In นะครับ นี่ผมทำมาค่อนข้างบ่อยนะตรง Alipay Check In นะครับ ได้มาน่าจะเป็นปีแล้วนะ โอเคครับ ก็มาที่หน้าหลักกันนะครับ คุณจะเห็นไอ้ตัวฟ้าๆเนาะ Alipay Plus Reward นะครับ ใครหาไม่เจอนะครับ ก็อาจจะลองเลื่อนลงไปด้านล่างนะ ก็จะมีเช็คอินทุกวันตรงนี้ นี่ที่เป็น Alipay Plus Reward นะครับ หรือว่ากดลงดูทั้งหมดแล้วก็เพิ่มมาก็ได้นะครับ มันจะอยู่ล่างสุดตรงนี้นะครับ โอเคครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เข้ามาหน้า Alipay Plus Reward ครับ เราจะเห็นตรงเช็คอินทุกวันด้านซ้ายนะครับ ก็คือเราต้องกดเช็คอินทุกวันนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่งั้นจะอดนะ ฉะนั้นกดต่อเนื่องไปนะครับ ก็จะได้เงินตามที่มันกำหนดเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะมีตรงไอ้หมุนตรงนี้ด้วย ก็มีโอกาสได้เงิน cashback 1 บาทตรงนี้นะครับ แล้วก็ 40,000 ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้แอปก็จะมีส่วนลดต่างๆให้ด้วยนะครับ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ